สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้องสิงห์บุรี 46 Amulet นะครับ ก็ กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ กับพระเครื่องครับ ก่อนจะชมคลิปฝากกดติดตามแล้วกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็เป็น เบอร์โทรร้านนะครับ แล้วก็ Line ครับ Line @tg63 ตัวครับ Line @tg63 ตัวครับ ยินดีรับเช่าและให้เช่าพระเครื่องครับ ก็วันนี้มีพระเครื่องของหลวงพ่อแพนะครับ เนื้อเงินแล้วก็เนื้อนวะครับ เป็น พระอีกหนึ่งรุ่นที่นิยมครับ เดี๋ยวมาชมกันเลยดีกว่าครับ นี่ก็เป็นพระกิ่งนะครับ หน้ายักษ์ กิ่งหน้ายักษ์ปี 2535 นะครับ เนื้อนวะนะครับ แบบนี้ดูง่ายครับ ยังไม่มีของเก๊นะครับ นี่ ผมการันตีให้ครับ พระ สวย เดิมๆแบบนี้ครับ ยินดีรับเช่านะครับ ก็จะมีต่อโค้ดตรงนี้ครับ นี่โค้ดคำว่าแพรครับ นี่ อยู่บริเวณนี้ครับ ใต้ฐานครับ เข่าขวาครับ แท้ดูง่ายครับ แบบนี้ยังไม่มีเก๊ครับ ผมต้องสิงห์บุรี confirm ว่ายังไม่มีเก๊ครับ นี่แล้วก็มาดูนี่ครับ สุดยอดของความหายากครับ นี่ ผิวเทพโคตรเดิมครับ พระ เหรียญที่ดูง่ายครับ นี่เหรียญที่ดูง่ายดูยังไงครับ นี่ กระแสเหรียญมันวิ่งออกห่างนี่ครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่ เป็นเหมือน เขาเรียกอะไรเหมือนถ้าพระอาทิตย์ก็ มันก็จะทะแยงทะแยงทะแยงออกครับ นี่ แบบนี้ดูง่ายครับ นี่ เบสิกวิธีการดูเบื้องต้นครับ นี่แล้ว องค์นี้เป็นผิวลุ้งๆเลยครับ ก็เป็นสมเด็จพระไกเซอร์ครับ ปี 2514 ครับ เนื้อเงินครับ ผิวเทพเทพผิวลุ้งแบบนี้ครับ นี่ดูขอบตัดเลยครับ ต้องตัดแล้วก็หยาบนะครับ นี่ตัดแล้วก็หยาบทั้งสองข้างเห็นไหมครับ ปี 2514 จะตัด ไม่ขาดนะครับ ต้อง มีรอยหยาบแบบนี้นะครับ บางคนก็บอกว่า องค์นี้เป็นเนื้อนวะนะครับ นี่ผมก็ได้ทำการ ยิง เปอร์เซ็นต์มาแล้วครับนี่ เปอร์เซ็นต์ของ silver ครับ 94.87% นะครับ copper นี่ก็ทองแดงนะครับ นี่เงินแท้แน่นอนครับแบบนี้ ผิวบอกเลยว่าโคตรเทพมากครับแบบนี้ครับ ยินดีรับเช่านะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้ครับ ก็ ผมต้องสิงห์บุรี 46 Amulet นะครับ ก็ ฝากกดติดตามครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็มีพระเครื่องครับของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับ และพระหลัก ยอดนิยมครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ก็เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ มีความรู้แล้วก็ พระมานำเสนอแบ่งปัน พอสังเขปครับ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่ คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ